เอเลี่ยนบุกโลก เอเลี่ยนแฝงตัวอยู่กับมนุษย์ มันก็แค่เรื่องของทฤษฎี ผู้มีประสบการณ์เผชิญหน้าต่างหากที่ถือเป็นพยานให้กับทุกสมมติฐาน ปี 1961 ชาวอเมริกันสองคนผัวเมียได้ตำแหน่งผู้เผชิญหน้าที่ถูกเอเลี่ยนจับตัวไปเป็นคู่แรก ต้องขอบอกเลยว่านั่นเป็นการเคลมแบบเลื่อนลอย เพราะก่อนหน้านั้นประมาณ 4 ปี เคยมีชายคนหนึ่ง อ้างว่าถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไปก่อนใคร ถือเป็นบิดาแห่งการถูกเอเลี่ยนจับตัวไป เพื่อตะลิดติดชึ่ง 1957 การเผชิญหน้าของ Antônio Vilas-Boas Antônio Vilas-Boas เขาเป็นชาวนาธรรมดา เกิดเมื่อปีคริสต์ศักราช 1934 พ่อแม่ของเขาชื่ออะไร เราเองก็ทราบดี แต่เรื่องนี้คงไม่ต้องพูดถึงพ่อแม่ของพวกเขาหรอกนะครับ ชีวิตอันปกติของ Antônio Vilas-Boas มันดำเนินมาจนถึงช่วงอายุ 23 ปี วันนั้นคือวันที่ 15 ตุลาคม ปีคริสต์ศักราช 1957 ช่วงเวลาตอนกลางคืน ขณะอันโตนิโอกำลังไถนาอยู่ในที่ของเขา เขาสังเกตเห็นดาวสีแดงดวงหนึ่ง ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาเขาจนใกล้ พอมองดีๆ มันคือยานบินรูปทรงเหมือนไข่ มีไฟหน้าสีแดงและโดมที่หมุนได้อยู่ข้างบน เจ้ายานนั้นมันยื่นขาสามข้างออกมาเพื่อจะจอด อันโตนิโอจึงหยั่งรู้ด้วยสัญชาตญาณของเขาว่า เขาต้องรีบหนีออกไปจากวิสัยทัศน์ของมัน อันโตนิโอกระโดดขึ้นรถแทรกเตอร์ของเขา เขาสตาร์ทเครื่องเพื่อจะได้หนีออกไป แต่แล้วเครื่องยนต์และไฟฉายของเขามันก็ดับพร้อมกัน พอหันไปดูเจ้ายานนั้น พวกมันก็เข้ามาประชิดตัวของเขาเสียแล้ว เจ้าสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ร่าง5 ฟุต สวมชุดคลุมสีเทาและสวมหมวกใส เขาเห็นดวงตาเล็กสีฟ้าของพวกมัน แถมยังได้ยินเสียงคุยกันเหมือนกับเสียงเห่าและเสียงคราง อันโตนิโอถูกพวกมันควบคุมตัว แล้วก็พาเขาเข้าไปในยานพร้อมกับพวกมันอีก3ตน ภายในยานลำนั้น อันโตนิโอถูกถอดเสื้อผ้าออกจนหมด พวกมันทาเจลแปลกๆเคลือบร่างกายของเขา แล้วก็พาเขาไปผ่านประตูที่มีสัญลักษณ์สีแดงแปลกประหลาด พอเข้าไปในห้อง เขาก็ถูกเจาะคางเพื่อเก็บตัวอย่างเลือด แล้วก็ถูกพาไปยังอีกห้อง พวกมันปล่อยก๊าซบางอย่างทำให้เขาป่วย แล้วต่อจากนั้นก็มีเอเลี่ยนเพศหญิงเดินเข้ามาหา มันมีรูปร่างงดงามดูแปลกตา ไว้ผมยาวสีขาวสุกสว่าง มีขนรักแร้และขนตรงนั้นเป็นสีแดงสด แล้วมันก็จับเขามาตะลิดติดชึ่ง ถ้าจะให้เทียบช่วงเวลากับคดีการถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวหลายคดี เรื่องของอันโตนิโอผู้นี้ถือว่าเป็นคนแรกเลยนะครับ ที่ถูกมนุษย์ต่างดาวจับไปปั๊มแถมยังมีรายละเอียดที่คุ้นมากๆ เหมือนเคยได้ยินมาจากเรื่องคดีของนายเมิ่งเจ้ากัวที่ถูกทาเจลเหนียวก่อนจะถูกปั๊มมันเหมือนกันเลยครับ หลังจากเอเลี่ยนสาวเสร็จสม มันก็ลูบท้องตัวเองและชี้นิ้วขึ้นฟ้า อันโตนิโอจึงตีความสิ่งนี้ว่าเอเลี่ยนนางนั้นจะเลี้ยงดูลูกของเขากับเธอในอวกาศข้างนอก เจ้าเอเลี่ยนสาวทำท่าโล่งใจแต่อันโตนิโอเขากลับรู้สึกโกรธกับสิ่งที่เขาถูกปฏิบัติเจ้ามนุษย์ต่างดาวมันเห็นเขาเป็นแค่พ่อพันธุ์ใช่ไหมแต่เขาก็ทำได้แค่รู้สึกแบบนั้นในใจมนุษย์ต่างดาวส่งเสื้อผ้าคืนให้เขาสวมใส่แล้วก็พาเขาเดินชมภายในยานอวกาศอันโตนิโอเห็นอุปกรณ์คล้ายนาฬิกาวางอยู่เขาอยากจะฉวยหยิบมันแต่ก็ไม่สบโอกาสเอาเสียเลยและแล้วเขาก็ถูกปล่อยตัวออกจากยานไปจนกระทั่งเขากลับมาถึงที่บ้านก็ได้พบว่าเวลามันผ่านไปนานถึงตั้ง4 ชั่วโมง หลังจากผ่านวันอันเลวร้ายอันโตนิโอก็ต้องเผชิญกับอาการคลื่นไส้อ่อนเพลียเกิดรอยโรคประหลาดขึ้นตามผิวหนังและนั่นก็คือเรื่องราวของอันโตนิโอ วิลาสโบอาสที่เล่าให้กับโฮเซ่มาตินและดร.โอลาโวฟอนเตสฟังครับ ดร.ฟอนเตสสรุปว่าอันโตนิโอ วิลาสโบอาสน่าจะถูกรังสีสัมผัสร่างกายเป็นปริมาณมากอาการของเขาถือว่าได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อย ในปีคริสต์ศักราช 1978 อันโตนิโอได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์โดยฟลาวิโอ คาวานคันตินักจัดรายการของสถานีโทรทัศน์ทีวี 2P อันโตนิโอได้เล่าเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตกเป็นเหยื่อของการปนเปื้อนรังสีในระดับสูงเขาบอกว่าเขาเองจะเขียนหนังสือเพื่อบอกเล่าเพิ่มเติมในสิ่งที่เขาไม่เคยเล่าโดยไม่ได้ตอบคำถามเรื่องความเป็นไปได้ที่เขาจะทำให้เอเลี่ยนสาวผมยาวขนแดงนั้นตั้งท้อง ถึงเขาจะไม่ได้เล่าเรื่องนั้นแต่มันก็ถือเป็นประเด็นที่ร้อนแรงการผสมข้ามเผ่าพันธุ์กันระหว่างดวงดาวโดยสิ่งมีชีวิตอันทรงภูมิปัญญาที่มาจากต่างโลกพวกเขาจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรเพื่อการทดลองหรือเพื่อคิดค้นสร้างเผ่าพันธุ์ใหม่ๆนักวิจัย UFO มากมายต่างตั้งข้อสงสัยซึ่งนอกจากประเทศไทยแล้วเรื่องนี้ถือว่าดังไปหลายประเทศทั่วโลกเลยครับ อย่างหนึ่งที่ถูกสังเกตคือประเด็นที่ดร.ฟอนเตสพูดถึงเรื่องการได้รับรังสีเข้มข้นของอันโตนิโอทั้งอันโตนิโอและญาติต่างให้น้ำหนักในเรื่องนี้แต่การวัดค่ารังสีด้วยอุปกรณ์ของยุคนั้นมันไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อน เข้าสู่ยุคคริสตศตวรรษที่ 20 นักวิจัยได้ขอพบลูกชายของอันโตนิโอตอนนั้นเขาเป็นทนายความอยู่ในเมืองเปามัสรัฐโตกังจินประเทศบราซิลลูกชายของเขาเล่าถึงประสบการณ์ของผู้เป็นพ่ออันโตนิโอไม่ได้แค่ถูกเอเลี่ยนลักพาตัวแต่ยังถูกพาตัวไปยังสหรัฐอเมริกาด้วยเขาอ้างถึงปี 1958 หนึ่งปีหลังจากที่พ่อของเขาเจอมนุษย์ต่างดาวชาวอเมริกันมาพาตัวพ่อของเขาไปเพื่อทำการสอบสวนด้วยเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลถ้าไม่ใช่พวกทหารก็น่าจะเป็นพวกองค์การนาซาอันโตนิโอถูกนำเข้าเครื่องจับเท็จและถูกฉีดยาประเภทเซรุ่มให้พูดแต่ความจริงจนทำให้สุขภาพจิตของอันโตนิโอได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจนมาถึงปี 2002 คลาวดิโอ ซูเอกานาก็เป็นนักประวัติศาสตร์ของบราซิลได้เข้าพบน้องสาวของอันโตนิโอและได้เดินทางไปยังภูมิภาคซานฟรานซิสโกเดลาซิสและเฟอร์นันโดโปลิสรัฐเซาเปาโลเพื่อรวบรวมปากคำที่ไม่เคยมีใครได้ไปสอบถามคลาวดิโอได้ข้อมูลน่าสนใจเพิ่มเติมนอกจากจะได้สัมภาษณ์นางออเดเซียน้องสาวของอันโตนิโอแล้วเขายังได้พูดคุยกับน้องชายชื่อโฮเซ่และพวกญาติๆคนอื่นประเด็นสำคัญที่ได้รับการยืนยันอันโตนิโอถูกพาไปอเมริกาจริงก็ถูกนำตัวไปยังรัฐแคลิฟอร์เนียอีกประเด็นคือหลังจากที่อันโตนิโอจากไป ทีมงานของคลาวดิโอรวบรวมข้อมูลการเห็น UFO ในภูมิภาคนี้มาเปรียบเทียบ โดยใช้คดีของอันโตนิโอมาเป็นหลักในการอ้างอิงทำให้เขาพบว่าคดีเผชิญหน้าของอันโตนิโอส่งผลกระทบต่อชุมชนในบราซิลค่อนข้างมาก ปี 2019 ชาร์กวาเล่ นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ชื่อดัง เขาเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกอินเทอร์เน็ตยุคใหม่ ได้เผยแพร่ข้อมูลในหนังสือของเขา Forbidden Science Volume 4 ส่วนหนึ่งเขาพูดถึงหลักฐานระบุว่า CIA ได้จัดทำโครงการที่น่าเหลือเชื่อ มันคือการทดลองสงครามจิตวิทยา สร้างโมเดลการลักพาตัวขึ้นมาในอาร์เจนตินาและบราซิล วิธีการคือสร้างเหตุการณ์ UFO ร่อนลงจอด แล้วใช้เจ้าหน้าที่แต่งกายทำตัวเป็นเอเลี่ยน เพื่อจับตัวคนพื้นที่ไปทำอะไรบางอย่างในยานพาหนะของพวกเขา เรื่องนี้ถูกยืนยันโดยนักวิทยาศาสตร์สาย UFO บอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะเคยเกิดขึ้นจริง เพราะเรื่องแบบนี้มันเคยมีมาอยู่ตลอด ตั้งแต่การฉายภาพพระแม่มารีในสมรภูมิแวร์เดิง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่คิวบาก็ใช้เรือดำน้ำเป็นตัวปฏิบัติการแบบนี้ แต่เมื่อชาร์กวาเล่ถูกถามถึงแหล่งข้อมูล เขากลับเลือกที่จะปกปิดที่มาของข้อมูลนี้ครับ เขาบอกว่าเขาต้องปกป้องคนของเขา แล้วจึงนำข้อมูลทั้งหมดไปฝากไว้กับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง เขาบอกว่าต้องรอจนกว่าจะถึงปี 2029 เอกสารทั้งหมดของเขาถึงจะถูกมหาวิทยาลัยเปิดให้เข้าถึงได้ พอถามว่าทำไมถึงไม่เปิดมันเสียตั้งแต่ปี 2019 ล่ะ เขาก็อธิบายว่าเพื่อไม่ให้นัก UFO วิทยาต้องมาทะเลาะกันเอง ริชาร์ด เรโนสเขาคืออีกบุคคลที่ถูกนำมาอ้างถึง กลุ่มนัก UFO วิทยาได้ระบุว่าริชาร์ดเขามีพวกคนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ CIA ชื่อบอสโกเนเดลโควิชเป็นผู้อพยพชาวสโลวีเนีย ที่เคยทำงานเป็นล่ามและนักแปลให้กับ Inter-American Defense College พวกเขาพูดถึงโครงการ MK Ultra ที่เคยเกิดขึ้นระหว่างปี 1953 ถึง 1966 บอสโกรับผิดชอบในส่วนโครงการมิราจเมนที่ดำเนินโครงการมาจนถึงปี 1963 บอสโกอ้างว่าเขาเดินทางไปริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ CIA อีก2คน แพทย์1คน เจ้าหน้าที่กองทัพเรือ2คน เป็นอเมริกัน1บราซิล1และผู้ช่วยอีก3คนที่เป็นนักบิน และผู้เชี่ยวชาญด้านอากาศยาน มาจากเมืองอุเบราบา รัฐมินาเชไรส์ทุกคนขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกดัดแปลง ใช้ไฟเสริมแต่งให้มันมีรูปร่างคล้ายจานบิน แล้วก็ออกบินลาดตระเวนช่วงกลางคืน แถวซานฟรานซิสโกเดซาลิส พวกเขาอาศัยกล้องอินฟราเรดช่วยนำทาง จนได้เจอเกษตรกรคนหนึ่งกำลังไถนาโดยรถแทรกเตอร์อยู่ลำพังในคืนนั้น พวกเขาลดระดับการบิน แล้วพ่นสเปรย์ยาสลบอีโอราซิแปมใส่ชายคนนั้น ซึ่งต่อมาสามารถระบุชื่อชาวนาคนนั้นได้ ว่าคืออันโตนิโอ วิลาสโบอัสนั่นเอง เจ้าหน้าที่3คนสวมชุดแรงดันอากาศ ลงจากเฮลิคอปเตอร์เพื่อจับอันโตนิโอที่กำลังจะวิ่งหนี แต่ดูเหมือนเขาจะวิ่งต่อไปไม่ค่อยไหว เพราะถูกสเปรย์ยาสลบทำให้หมดแรงจะวิ่ง อันโตนิโอถูกนำตัวเข้าไปในเฮลิคอปเตอร์ เจ้าหน้าที่สวมหน้ากากกันแก๊สคนหนึ่งทำการดูดเลือดจากคางของเขาด้วยอุปกรณ์ถ้วยดูด แล้วก็นำตัวของอันโตนิโอเข้าไปนอนบนเตียงในห้องเล็ก จับเขาแก้ผ้าแล้วก็ทาด้วยน้ำมันจนทั่ว ในห้องมีหญิงชาวเอเชียร่างเล็กคนหนึ่ง บอสโกบอกว่าเธอเป็นหญิงขายบริการที่เขาว่าจ้างมาและสั่งให้เธอมีเพศสัมพันธ์กับชายชาวบราซิลคนนั้นแล้วจึงนำเขาไปทิ้งบนพื้นดินในสภาพสลบไสลแล้วเฮลิคอปเตอร์จานบินลำนั้นก็บินจากไปเพื่อกลับไปยังสนามบินอูเบราบา ถ้าฟังมาถึงตรงนี้เหมือนกับทางบอสโกจะบอกทุกคนว่าเหตุเผชิญหน้าของอันโตนิโอ วิลาสโบอัสแท้ที่จริงคือปฏิบัติการในโครงการมิราจแมนที่เป็นโครงการย่อยของ MK Ultra อีกทีแต่นัก UFO วิทยามองว่าเรื่องของบอสโกมันมีจุดขัดแย้งสำคัญเพราะถ้าฟังตามคำให้การของอันโตนิโอเขาบอกว่าตลอดการถูกจับตัวนั้นสติสัมปชัญญะของเขายังอยู่ครบและยังสามารถควบคุมการกระทำของตัวเองได้แม้จะเป็นช่วงที่ถูกปล่อยตัวลงจากยานอันโตนิโอก็บอกว่าเดินลงบันไดของยานด้วยขาของตัวเองไม่ได้หมดสติอย่างที่บอสโกบอกจุดขัดแย้งอีกจุดก็คือการดูดเลือดคำให้การของอันโตนิโอนั้นบอกว่าพวกเอเลี่ยนใช้อุปกรณ์คล้ายหลอดเก็บเลือดสุญญากาศที่ยุคปี 1957 มันยังไม่มีอุปกรณ์อะไรแบบนั้นกว่าจะมีแบบนั้นก็ตอนปี 1995 หรือ 38 ปีให้หลังจากปีที่เกิดเหตุหมายความว่าอันโตนิโอถูกดูดเลือดด้วยอุปกรณ์ที่ล้ำสมัยแต่คำให้การของบอสโกนั้นพูดถึงอุปกรณ์ที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงอีกจุดคือเรื่องของเฮลิคอปเตอร์ที่ปลอมตัวเป็นจานบินเครื่องบินใหญ่ยังไงมันก็ต้องมีเสียงดังแต่คืนนั้นไม่มีรายงานว่าได้ยินเสียงใดๆหมายความว่าของจริงมันบินเงียบและมีขนาดใหญ่โดยอันโตนิโอบอกว่าขนาดน่าจะใหญ่ประมาณถึง 20 เมตรและในปี 1957 เทคโนโลยีเฮลิคอปเตอร์แบบไร้เสียงนั้นมันยังไม่มีการคิดค้นขึ้นมาใช้ชุดสวมใส่แบบแรงดันก็เช่นกันมันขัดกับสิ่งที่อันโตนิโอบอกเขาบอกว่าพวกเอเลี่ยนสวมใส่ชุดรัดรูปซึ่งถือว่าแตกต่างจากเรื่องของบอสโกโดยสิ้นเชิงมีการยกคำให้การมาจากหลานชายอายุ 16 ปีของอันโตนิโอที่พูดถึงคืนลักพาตัววันนั้นเขานอนหลับอยู่บนแทรกเตอร์ที่อันโตนิโอใช้นั่นแหละเขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยหมายความว่าเรื่องเล่าของบอสโกนั้นมันไม่ใช่ข้อเท็จจริง จริงๆยังมีอีกหลายเหตุผลนะครับที่ถูกนัก UFO วิทยาจับพิรุธได้แต่ข้ามๆไปบ้างก็ได้นะครับเอาแค่ข้อสรุปว่าเรื่องของอันโตนิโอ วิลาสโบอัสไม่เกี่ยวข้องอะไรกับทฤษฎีสมคบคิดที่เป็นเรื่องของ MK Ultra และมิราจแมนแน่นอน มาดูประเด็นถูกลักพาตัวไปอเมริกากันบ้างจากคำให้การของลูกชายของอันโตนิโอเขาเล่าว่าจริงๆแล้วการเดินทางไปสหรัฐอเมริกาของอันโตนิโอนั้นมันเกิดขึ้นโดยความสมัครใจของเขาเองเขาไปเพราะทางดร.ฟอนเตสกับนักข่าวที่เคยขอสัมภาษณ์อันโตนิโอในช่วงแรกนั้นเป็นผู้ติดต่อให้เขาเดินทางไปยังสหรัฐที่นั่นมีนักข่าวต่างชาติคนหนึ่งทำหน้าที่เป็นล่ามโดยจะมีเจ้าหน้าที่ทหารติดตามอันโตนิโออยู่ตลอดเวลาเขาถูกพาตัวขึ้นเครื่องบินไปจริงๆเดินทางออกจากริโอเดจาเนโรและน่าจะได้รับอนุญาตจากหน่วยงานมั่นคงของบราซิลแล้วลูกชายของอันโตนิโอมองว่ากองทัพอากาศและกองทัพเรือบราซิลน่าจะสนใจกรณี UFO มาตั้งแต่ปี 1954 โดยช่วงก่อนเดินทางนั้น อันโตนิโอเกิดเปลี่ยนใจไม่กล้าไปทำให้เขาถูกบังคับพาตัวไปยังสหรัฐด้วยการใช้ยาสลบ โดยน้องสาวของอันโตนิโอบอกว่าทางสหรัฐได้ชดเชยเรื่องการบังคับนี้ โดยการมอบที่ดินให้เขาถึง2แปลง แต่อันโตนิโอกลับไม่เคยได้ไปเยี่ยมชมพื้นที่ดังกล่าวเลย กลุ่มวิจัย UFO จึงสรุปว่ามันไม่เกี่ยวกับโครงการมิราจเมนแน่ๆ แต่ CIA น่าจะอยากสอบสวนอันโตนิโอจริงๆ เพราะเขาถูกนำตัวเข้าเครื่องจับเท็จ และถูกให้เซรุ่มพูดความจริง ที่ถือเป็นเรื่องปกติของโครงการ MK Ultra หนังสือของกอร์ดอนโทมัสบอกว่าอันโตนิโอถูกพาไปดูจานบิน ทั้งแบบสมบูรณ์และกลายเป็นซาก ที่ถูกเก็บไว้ในฐานทัพแห่งหนึ่งที่แคลิฟอร์เนีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งจากปากคำของลูกชายอันโตนิโอ ในปี 1979 ที่เมืองมิราซอนรัฐเซาเปาโลประเทศบราซิล มียามรักษาการชื่ออันโตนิโอ คาร์ลอส เฟเรราได้ออกมาอ้างตัวว่าเขาถูกเอเลี่ยนลักพาตัวไปมีเพศสัมพันธ์เช่นกันทำให้ประเด็นของบอสโกถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้ง ว่าเรื่องการลักพาตัวอะไรแบบนี้อาจจะเป็นฝีมือของเจ้าหน้าที่ CIA จริงๆก็ได้ แต่ก็มีผู้ไม่เห็นด้วยอย่างน้อยหนึ่งคนครับ เขาก็คือคลาวดิโอ ซูเอกานาเขาได้ออกมาบอกว่าโครงการใหญ่ระดับ MK Ultra จะมาทดลองโครงการอะไรกับพวกชาวบ้านบราซิล ไม่มีหลักประกันว่าวิธีการนี้มันจะมีอะไรได้ผล ถ้าจะใช้วิธีการแบบนี้ พวกเขาก็ควรไปทำกันที่เวียดนาม มันไร้สาระ และสิ่งที่ต้องไม่ลืม อันโตนิโอเป็นแค่ชาวนา เขาไม่รู้หนังสือเสียด้วยซ้ำไม่มีทางจะไปก๊อปเรื่องแบบนี้มาจากที่ไหน เขาเป็นชาวบ้านธรรมดาที่เผชิญเรื่องน่าตกใจ ดังนั้นจงเชื่อเขาว่าเขาถูกลักพาตัวไปผสมพันธุ์กับเอเลี่ยนจริงๆ กรณีของอันโตนิโอ วิลาสโบอัสคดีนี้ ถ้ามองกันดีๆ มันจะซ้ำกับคดีของนายเมิ่งเจ้ากัว ที่ถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไปผสมพันธุ์ที่ประเทศจีนเช่นกันนะครับ ของนายเมิ่งเจ้ากัวเขาโดนเมื่อปี 1994 หลังจากเกิดคดีของอันโตนิโอไปถึง 37 ปี มีลักษณะการถูกจับแทบจะเป็นแบบเดียวกัน ฝั่งที่เชื่อเขามองว่ามันอาจจะเป็นเอเลี่ยนที่มาจากดาวดวงเดียวกัน แต่ในข้อเท็จจริงนั้น นายเมิ่งเจ้ากัวเขาบอกว่าเอเลี่ยนพวกนั้นมันมาจากดาวพฤหัสบดีที่หนีดาวหางชูเมเกอร์เลวีไนแล้วก็เดินทางมาโลกของเราเพื่อศึกษาสิ่งแวดล้อม รวมถึงศึกษาในเมืองเจ้ากัวด้วย แต่กับคดีของอันโตนิโอ วิลัสโบอัส มันไม่มีเรื่องอะไรแบบนี้ถูกระบุ หมายความว่าเรื่องของนายเมิ่งเจ้ากัวนั้น น่าจะเป็นการก๊อปคดีของอันโตนิโอมาแน่ๆครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองย้อนไปดูคลิปคดีของนายเมิ่งเจ้ากัวกันได้ ส่วนของอันโตนิโอ วิลัสโบอัส ถือเป็นคดีที่ไม่มีข้อสรุปครับเพราะเรื่องของเขาเกิดที่ประเทศบราซิล เรื่องทั้งหมดถูกเล่าผ่านปากพวกญาติๆแต่ละคนก็เล่าสับสนไม่ค่อยจะสอดคล้องกัน ถ้าอันโตนิโอถูกจับตัวไปจริงๆ ทำไมเขาถึงบอกรายละเอียดต่อสื่อไปทีละนิดทีละนิด แถมยังบอกว่าจะออกหนังสือของตัวเอง ทั้งที่ตัวเองไม่รู้หนังสือเลยสักตัว ทำไมลูกๆของเขาถึงเล่าแต่เรื่องที่มันดูเหลือเชื่อ แต่ไม่มีหลักฐานอะไรมาประกอบเลย แม้แต่เรื่องเดินทางไปอเมริกานั้น จริงๆเขาไปเพราะคำชวนของนักข่าวและนักเขียนนะครับหมายความว่าเขาอาจจะไปเพื่องานเขียนของเขาเองหรือเปล่า แล้วการดิวธุรกิจมันอาจจะไม่ได้สานต่อ เลยกลับมาเล่าเป็นตุเป็นตะว่าถูกทหารจับตัวไปก็ได้ไหม เรื่องพวกนี้ไม่มีใครยืนยันอะไรได้เลยครับเราจึงต้องถามทุกคนดีกว่าว่าการเผชิญหน้าของอันโตนิโอ วิลัสโบอัสคดีนี้แท้ที่จริงมันคืออะไรกันแน่อันโตนิโอจะถูกมนุษย์ต่างดาวจับตัวไปผสมพันธุ์จริงๆหรือเขาจะแค่กุเรื่องทั้งหมดขึ้นมาหรือเขาแค่หลงผิดจากการนอนหลับและฝันไปตื่นมาก็เลยเข้าใจว่าตัวเองถูกเอเลี่ยนจับตัวหรือเขาแค่กุเรื่องขึ้นมาเพื่อกลบเกลื่อนเรื่องที่ตัวเองเผลอหลับโดยไม่ได้ไถนาต่อในคืนนั้นกลัวจะโดนญาติพี่น้องต่อว่าแล้วเรื่องมันก็เลยเถิดจนไกลเกินถอยลองพิจารณาแล้วออกความเห็นกันมาได้นะครับที่บริเวณความเห็นใต้คลิปนี้โปรดใช้ถ้อยคำสุภาพรักษาบรรยากาศการพูดคุยปฏิบัติตามมาตรฐานชุมชนของแพลตฟอร์มที่ทุกคนเปิดชมคลิปนี้เพื่อให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ชมใหม่ๆจะได้ยึดถือปฏิบัติกันต่อไป หลังจากจบรายการมิติที่6แล้วอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้กดไลค์กดแชร์คือกำลังใจและอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยนะครับยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี